สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ Google Authenticator นะครับสำหรับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทาง Facebook ให้ยืนยัน 2 ชั้น เพื่อปกป้องบัญชีของเราจะเป็นเรื่องของ Facebook Protection การยืนยัน 2 ชั้น จะมีให้เลือกเมนูเกี่ยวกับการยืนยันด้วยแอปพลิเคชัน ก็คือ Authenticator แล้วก็แอปอื่นๆที่จะเป็นการเหมือนกับใช้แอปพลิเคชันในการยืนยัน 2 ขั้นตอน ก็จะอธิบายจริงๆว่ามันคืออะไร แล้วก็วิธีการตั้งค่าทำอย่างไงนะฮะ จริงๆเนี่ยรูปแบบของมันก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าให้แอปเนี้ย Authenticator เนี่ยผูกกับทาง Facebook เวลาจะมีการเข้าสู่ระบบ มันจะมีการถามรหัสผ่านจากแอปตัวนี้ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยจะต้องทำการผูกกันก่อนระหว่าง Facebook กับแอปตัวนี้ แต่ความสำคัญของมันก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณทำเครื่องมือถือหาย หรือคุณไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานแอปนี้ได้ อาจจะทำให้คุณเข้าบัญชีของคุณไม่ได้ คุณอาจจะต้องมีการยืนยันในรูปแบบอื่นๆด้วย เริ่มแรกนะครับ คุณจำเป็นต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อน ผมจะสอนผ่านทาง iPhone แต่ว่าใน Android ก็จะตั้งค่าคล้ายๆกัน การดาวน์โหลดแอปก็ง่ายๆครับ ก็คือคุณเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย คุณก็ค้นหานะครับว่า Authenticator คือมันอาจจะเรียกผิดนะครับ เรียกยากนิดนึงครับ ผมอาจจะเรียกผิดอ่านยากนิดนึงนะฮะ หลังจากโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็เปิดมันขึ้นมาเลย รูปแบบมันโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะ มันจะประมาณว่าเหมือนทำ2ขั้นตอนเอาไว้สำหรับยืนยันในแอปอื่นๆ มันไม่ได้ยืนยันแค่ Facebook อย่างเดียวนะครับ มันสามารถที่จะยืนยันอย่างอื่นได้ด้วย เพราะว่าบริการการยืนยัน 2 ขั้นตอนเนี่ยมันมีหลายแอป จริงๆเนี่ยพอเราโหลดแอปมาเนี่ยมันไม่ได้มีการสมัครบัญชีหรืออะไร แต่ว่ามันจะให้เราผูกกับบัญชีนั้นๆเลยนะฮะ รูปแบบของมันก็จะมีอย่าง 2 อย่าง ก็คือการสแกน QR code หรือการป้อนคีย์การตั้งค่า พอเราดาวน์โหลดแอปแล้วเปิดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องไปเข้าสู่แอป Facebook เพื่อที่จะหา QR code หรือป้อนคีย์การตั้งค่านะครับ ให้คุณไปที่ Facebook นะครับ จากนั้นนะครับให้กดตรงขีด 3 ขีดด้านล่างหรือด้านบนถ้าเป็น Android เลือกเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นเลือกที่การตั้งค่า เลือกรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย จากนั้นให้คุณเลือกการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ มันจะมี 3 ตัวเลือกให้คุณเลือกนะครับ ก็คือประมาณว่ายืนยันด้วยแอปนะครับ แล้วก็รหัสกู้คืนจะเป็น SMS อย่างสุดท้ายก็จะเป็นคีย์รักษาความปลอดภัย เป็นเหมือนว่าให้เราเก็บรหัสเอาไว้ในอุปกรณ์ ในที่นี้เราต้องการที่จะทำผ่านแอป Authenticator นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราก็เลือกอันนี้ครับ ยืนยันด้วยแอปนะครับ จะสังเกตนะครับ มันจะมี 2 ตัวเลือกเหมือนกันในแอปที่เราเปิดเมื่อกี้เลยนะครับ จะมีทั้งให้ป้อนรหัสหรือ QR code นะครับ ถ้าเราใช้ในมือถือเครื่องเดียวกันเนี่ย คุณจำเป็นต้องเลือกป้อนรหัสผ่านนะครับ ก็คือแตะที่มัน1ครั้งอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการคัดลอกข้อความเห็นไหมครับ มันเขียนว่าคัดลอกข้อความไปยังคลิปบอร์ดแล้ว จากนั้นให้คุณเปิดแอป Authenticator ขึ้นมา ให้คุณเลือกตรงนี้ครับ ป้อนคีย์การตั้งค่า จากนั้นให้คุณใส่บัญชี ตรงนี้เราจะตั้งอะไรก็ได้ สมมติว่าเราจะผูกกับ Facebook ใช่ไหมเราก็ตั้งว่า Facebook นะครับ แล้วคุณก็วางคีย์ที่คุณคัดลอกมานะครับ จะสังเกตนะครับ มันจะขึ้นตัวเลขเป็น 6 กลุ่มนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมรอให้มานับถอยหลังเสร็จก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ทันเอาตัวเลขใหม่นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาตัวเลขนี้ไปยืนยันใน Facebook นะครับ โอเค ตัวเลข 556107 นะครับ เราก็ไปแอป Facebook นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับดำเนินการต่อ เห็นไหมครับ มันจะมีรหัส 6 หลักเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้รหัสอะไรเราจำไม่ได้ละ 556107 556107 อันนี้คุณก็ใส่รหัสผ่านของคุณนะครับ รหัส Facebook ของคุณตามปกตินะครับ หลังจากกรอกรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็คือการยืนยันของแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็สามารถที่จะยืนยันได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีการยืนยันวิธีที่เรายืนยันเนี่ย มันจะมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ด้านบน สังเกตนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ด้านล่างใช่ไหมมันจะเลื่อนมาอยู่ด้านบน ก็คือเราได้ทำการยืนยันแบบแอปเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ของผมมันมีเบอร์โทรด้วยนะครับ ก็คือทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้งแอปนะครับ ถ้าใครอยากจะยืนยันด้วยแอป ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกับผมลักษณะแบบนี้นะฮะ เวลาเราจะเข้าสู่บัญชี Facebook สมมติว่าเราเข้าผ่านอุปกรณ์อื่น ถ้ามันถามหารหัส 6 หลักเกี่ยวกับการยืนยันบัญชีให้คุณเข้ามาที่แอปนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขตัวเนี้ยขึ้นอยู่เสมอนะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนไปประมาณทุกน่าจะ 10 วินะครับ ทุก 10 วิเนี่ยให้เราประกอบการยืนยันอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีการเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์อื่น หรืออุปกรณ์นี้แหละ แต่ว่ามันถามหาเป็นบางครั้งเนี่ย คุณก็ต้องมาเอารหัสจากแอปนี้ในการยืนยัน จะคล้ายๆกับรหัสผ่านยืนยัน SMS นะครับ แต่ว่ารหัสผ่านตัวนี้จะอยู่ภายในเครื่องของเรานะฮะ แต่ต้องจำไว้เสมอว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำมือถือหาย หรืออุปกรณ์ที่มีแอปตัวนี้หาย อาจจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ถ้าทาง Facebook ถามหารหัสผ่านการยืนยัน 2 ชั้นนี้ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำการยืนยัน 2 ขั้นตอนในรูปแบบอื่นเอาไว้ด้วย วิธีนี้มันง่ายและสะดวกก็จริง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นวิธีการสอนการทำการยืนยัน 2 ชั้นของแอป Google Authenticator นะครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์สอบถามกันที่ด้านล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ